มื้อนี้แม่ก็มาเฮ็ดหมกปลาให้กินนะครับพี่น้อง นี่ครับ เรื่องหมกครับ หนึ่งไปนำ
ว่าอย่างนี้มันหิวมัน โอ้ยจัง
ครับ เรื่องหมกครับ หมกบะย้อน ที่หาหมกนี่แหละครับหมกไก่
แกว่าเปิดใบตอง
นี่ครับ เริ่มหมก หมกสุดท้าย หาหกหมก
เก้าบาทก็จะขายเลย
พอดี
คือจะว่าจะว่าแปดสิบลงนอกร้อยไปเด้อป่าละ บ่อ้วนกูตายหา
อืม
ใส่เบ็ดได้
มาเด้อครับพี่น้อง มากินหนึ่งหมกปลากัน แม่กำลังเฮ็ดให้อยู่ครับ กำลังหมกอยู่ ฝีมือแม่มื้อนี้
อืม
แซ่บปานหยัง ลงโซเชียล นี่ครับ
โอ้ย
แปดสิบ
ถ่ายกับคุณได้
กว่าแล้วครับ นี่ครับ หาหกหก โซ่ลูกนะครับนี่นี่ สมส้มเลยนะครับพี่น้อง แซ่บพี่น้องครับ ฝีมือคนโบราณเก่า แค่หน่อยเมียนเคียงเมียนอันนี้เพิ่นก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ว่า ที่เขามารับชมครับพี่น้อง กำลังหมกครับ ตอนเช้า มากินข้าวเช้านำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ บ้านนอกเฮานี่ล่ะ กินหมกปลา จับฝนครับ ซื้อปลามาเนี่ยเขาได้ เขาได้ปลามาขาย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยครับ ขอบคุณที่แม่ที่เฮ็ดได้กินให้กินครับ แค่นี้นะครับพี่น้อง